พอฉีดน้ำยาสลายครับปุ๊บนะครับเอ็นเลยว่าสิ่งสกปรกใต้พรมพื้นนะครับอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับคันนี้ก็เป็นมิตซูบิชิไททันนะครับเอาข้าวมาซับอาและก็มีผลกันสนิมช่วงหลังที เอ็ม ดี คลินิกสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับอย่าใจเปื่อนๆนะครับจำภาพคันนี้ตอนที่มาไว้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเละตอนเสร็จกันนะครับว่าพอเสร็จแล้วมันจะออกมาสะอาดและก็สวยงามขนาดนะครับพอมาถึงนะครับทีมช่างของเราไม่รอนะนะครับรีบทอดรีบมือนะครับเราทอดเม็ดชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มพื้นหรือว่าปุ่มหลังคานะครับมาทีมนี้คีนี้ก็เรานะครับทอดอย่างเดียวไม่สนว่ารถรุ่นไหนยี่ห้อนะครับเราทำได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปนะครับที เอ็ม ดี คลินิกรับจบให้หมดเลยนะครับคันนี้มาทำส่งรายการนะครับก็เมื่อที่บอกเลยว่ามาซับอาแล้วก็มีผลกระซิมช่วงหลังนะครับอันนี้คือสภาพช่วงหลังตอนที่มาจะอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูช่วงหลังคันนี้นะครับให้กลับมาดูสวยงามแล้วก็ดูไม่กันนะครับแล้วก็พร้อมป้องกันสนิมไปในตัวด้วยนะครับอันนี้คือสภาพโดยรวมจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการต่อไปเราจะทำการล้างช่วงล่างแบบพรีเมียมนะครับก่อนที่จะลงน้ำยากันสนิมนะครับเราต้องเคลียร์ผิวทำความสะอาดช่วงล่างให้ดีก่อนนะครับดูครับฉีดไปปุ๊บนะครับตึงชาแรงดันน้ำฉีดตามนะครับกราบออกเกรียงกริบนะครับเพราะว่านะครับ ที เอ็ม ดี คลินิกของเรานะครับเรามีน้ำยาดีของแบรนด์ md clean Car นะครับเราใช้น้ำยาแค่สองตัวในการล้างช่วงล่างนะครับเพื่อนๆลองไปหาซื้อกันดูนะครับใน TikTok เต็มเลยของแบรนด์ เอ็ม ดี นะย้ำว่าให้เป็นของแบรนด์ เอ็ม ดี นะครับต่อดีสุดนะครับตัวแรกก็คือตัวนีออน เอ็ม ดี วัวเชื้อตะไคร้ครับนะครับแล้วก็ตัวที่สองคือน้ำยาทำความสะอาดอลูมิเนียมของแบรนด์ md clean Car นะครับเราใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับในการล้างช่วงล่างแล้วก็คือนะครับใช้เสร็จแล้วจะเหมือนในคลิปเลยนะครับอันนี้ก็คัดคัดเจียเจียนะครับพอล้างเสร็จแล้วตรงนี้มีสนิมนะครับเราจะคัดสนิมก็นะครับแล้วก็ใช้น้ำยายุดสนิมมาดูนะครับแล้วก็ไล่คนตามกันมาเยอะมากเลยว่าทำไมต้องคัดนะครับรอผลทับไม่ได้นะครับถ้าผลทับไว้นะครับเดี๋ยวสนิมมันจะกินดันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามหลังมาได้นะครับน้ำยากันสนิมที่เราเลือกใช้ก็เป็นของแบรนด์ md clean Car นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสูตรอะคริลิกเรซินนะครับทนต่อทุกสภาพอากาศสภาพแวดล้อมนะครับตัวนี้นะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับมาผลที เอ็ม ดี คลินิกเราจะรับประกันให้ถึงห้าปีนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรเองไว้นะครับผลปุ๊บแห้งปั๊บแห้งปั๊บภายในสองนาทีนะครับผลเสร็จเลยนะครับสามารถขับรถลุยน้ำลุยฝนอะไรได้ตามปกติเลยนะครับไม่ต้องทิ้งไว้เจ็ดวันแปดวันนะครับอันนี้มันนวัตกรรมไหมนะครับสูตรอะคริลิกเรซินนะครับดูครับตามปรุงตามโปรได้ผลให้เม็ดชานะครับอันนี้คือหลังจากที่ผลเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าช่วงหลังคันนี้ตอนที่มาเป็นแบบนี้ครับถึงไงดูตอนนี้นะครับไม่ต่างอะไรจากรถไม่เลยครับเงาจำจำอ่านเต็มเต็มเนียบเนียบตรงที เอ็ม ดี คลินิกนะครับเรามีสองสาขานะครับสาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่คุณทะเลซอยเจ็ดอำเภอเมืองนะครับแล้วก็สาขาที่สองจะอยู่ที่จังหวัดหาดใหญ่อำเภอสงขลาเฮ้ยไม่ใช่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับถนนพลพิชัยเส้นลังมอหาดใหญ่นะครับฟ้าดูครับเรามีสองสาขานะครับสาขาสามสาขาสี่เปิดแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฮุบไว้ก่อนนะครับว่าจะเปิดเต็นท์นะครับนี่ในส่วนของห้องเครื่องอะไรก็ ล้างให้เม็ดชาตินะครับตามโสมือเปิดประตูหรือว่าจะโสฟ้าทั้งน้ำมันแบบนี้นะครับเราเก็บรายละเอียดให้เม็ดชาติทุกจุดนะครับดูกับโสโลโก้โลโก้อะไรก็ไม่เว้นนะครับอันนี้คือในงานล้างซี่รถนี้นะครับเราจะใช้เป็นตัวโฟมสไลด์ครับกล้องเบน md นะครับใต้พรมพื้นก็เช่นกันนะครับเรารื้อพรมไปซักเลยนะครับใต้พรมที md clean ก็ทำให้นะครับตรงนี้มีสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ใช้น้ำยายุดสนิมให้ดูนะครับเพื่อให้ออกไปเลยนะครับให้มันจบที md clean ไปนะครับมันก็ช่วยยืดเวลาในการใช้รถได้เยอะเหมือนกันนะครับผมนี่หลังจากติดซักผ้าโบเสร็จแล้วก็นำกลับมาประกอบให้เหมือนเดิมนะครับตั้งโบะแล้วก็พรมพื้นพรมร่างกายนะครับใส่กลับให้เหมือนเดิมเม็ดจ้านะครับถึงหลังซี่รถรอบซ่องนะครับเมื่อกี้เราเก็บกราฟตามโซโลโก้โลโก้เลยครับอันนี้ก็มาเก็บกราฟโดยรวมนะครับก็ใช้โฟมสไลด์กราฟเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับตัวกระจัดกราฟได้ดีเยี่ยมในที่สำคัญนะครับมันจะมีสารเคลือบซี่ในตัวด้วยนะครับล้างเสร็จแล้วเราจะดูงองามดูไม่ว่าเดิมนะครับพอล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำยาเวกเป็นสูตรซิลิโคน oil ของแบรนด์ md เหมือนกันนะครับเวกได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหรือว่ายางหรือว่าภายในนะครับอันนี้คือหลังจากที่ทำเซ็ตเม็ดชาร์จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่ารถคันนี้นะครับตอนมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับตอนนี้นะครับกลับบ้านไปแววับเลยนะครับถ้าใครดูคลิปถึงตรงนี้เลยนะครับเห็นงานที md clean เลยนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในโพสต์นี้ได้เลยครับผมดูครับเสร็จแล้วกลับบ้านล่อๆไปเลยครับผม